เคนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม survivalcraft นะครับ วันนี้เราจะมา ผ่านค่ำคืนที่โหดร้ายนะครับ สร้าง เสื้อใหม่ดีกว่า ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าบ้านผมกำลังซ่อมแซมครับซ่อมแซมใหม่ เร็ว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  ทำได้ไงวะ เรือมาปล่อยไว้กลางเกาะนะ ทอดทิ้งกันไว้กลางเกาะ เอาละครับ เรา ผมขอเสียงขึ้น ดับกลางครับ เพราะว่ามันเสียงดังเกินครับเกมนี้ ถ้าพูดอะไรผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมมือใหม่ครับ กระตุกกระตุกกระตุก ออกไปออกไป ต้องการ ครับ เราทำบ้านตรงนี้แล้วครับ ความลึกก็แค่นี้นะครับ ไม่ต้องเอาลึกมาก พอได้ผ่านค่ำคืนนี้ผมก็ จะเลิกแล้วครับ เลิกอัดแล้ว ก็แบบว่า หาที่ซุกหัวนอนเฉยๆครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ โอ้โห เสียง เสียงเลื่อยตัดไม้ กำลังทำบ้าน กำลังจะตัดไม้อยู่นะ พอดีว่าบ้านผม แม่ผมเปลี่ยนหลังคาใหม่ ว่าหลังคาเดิมอ่ะ มันพังแล้ว มันไม่ใช่พังหรอก มันรั่ว แม่ผมก็เลยเปลี่ยนหลังคา เปลี่ยนหลังคาใหม่เลย เอาละครับ เรามาตัดไม้ก่อนเลย ก่อนแรกเราต้องทำกล่องคราฟก่อนครับ อาหารเราก็ยังไม่มี ทำไมแม่ครับนี่มันขุดนานจังเลยวะ แต่ว่าเอฟเฟกต์นี้เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ เสียง เสียงหมาหงหมาหอนเนี่ยก็เหมือนมาก มี เสือสิงโตอะไรสารพัดสัตว์นะครับ เอาครับเราเจ็ดบล็อก เอาไม้เจ็ดบล็อกนั่นแหละ ต้องทำ บ้านแคบเกิน แล้วผมขยายก่อนครับ ทำกองครับกองกองครับ ก็ครับเหมือนในคอมครับ ถ้า คนที่ยังไม่เคยเล่นในคอมก็อาจจะครับไม่เป็นนะครับ ถ้าครับไม่เป็น ก็ เข้าไปดูในนี้ก็ได้ครับ ไม่ใช่ นี่ครับ เยอะมากครับ อยากดูว่าวิธีการครับ ประตูหรือวิธีครับไฟ เรื่องของคุณครับเนี่ยครับ กดเข้าไปครับ อุ้ยแบตจะหมดแล้ว เข้าไปครับต้องรีบเล่น กดไปเรื่อย ครับประตูก็ดูครับเนี่ย ดูครับเนี่ยครับอย่างนี้ครับ เอาละครับ ว่าผมทำประตูบ้านก่อนเนี่ย ตอนกลางคืนมีสัตว์เยอะต้องรีบทำบ้าน ทำทันนะ ว่าไม่ทันแน่ เอาเอาเอาทำผิด เสียงอะไรวะ ช่างเถอะ อืม โดดไม่ได้ติดต้นไม้ เพื่อความสว่างครับเอา ต้น ใบยอนปิดวัด เอาละครับวันนี้เราก็ได้ประตูแล้วนะครับ กดลงครับเพื่อเราจะได้ขึ้นออกง่ายครับเราจะได้เข้าออกง่ายครับ ได้ครับเอา ทำไมมันมืดจัง ทำไมมืดจังวะ นี่ละ เราจะไปทำไฟที่ไหนวะต้องทำเตา ผ่านคืนนี้ได้ไหมนะ โอเคครับเราก็จะไปทำเตาไฟกันนะครับ แต่ว่าต้องครับที่ขุดก่อนโอ้ย ไปแล้ว ฟ้าร้องเราจะหย่อน มืดจังวะ เราครับที่ขุดก่อนครับ ใช่ไหมวะใช่ครับ ไปไปเร็วๆไปเร็วๆคำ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  เราจะทำ เอ้ยฟ้าผ่า โอ้ ผ่าแต่ต้นไม้เนี่ย เจอแล้วครับเจอหินแล้ว เป็นอะไรที่สุดยอดมาก เอฟเฟกต์ เล่นยากจังเลยวะ เข้ามาว่ามีสัตว์สารพัด สัตว์มีอะไรบ้างลูก ก็มีหมาสิงโตนั่นแหละ เสือก็มี เอาครับ ไป กล่องครับเราก็ ของครับเราก็มีแล้ว เตาไฟ แป๊บ ไปทำเตาไฟกัน สงสัยว่าวันนี้จะไม่ได้ฆ่าแล้วเลย เฮ้ยอะไรวะ หิวข้าวแล้วครับ กางเกงในก็แห้งแล้วไม่อาบน้ำแล้ว งั้น ก็นั้น เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นละ ไอ้ละ ทำไปเงี้ย ได้แล้วครับ มืดมืดมืด ได้แล้ว ว่าไม่ได้ ต้องครับไม้ไม้เราก็หมดแล้ว ได้แล้วครับ เราได้ฐานมาแล้วเราก็ คาบเป็นไฟเลยครับ ครับปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อ่าสว่างแล้วครับ อ่าแล้วก็ค่ำแล้วนะครับเนี่ย มืดแล้วค่ำมืด มืดค่ำ พรุ่งนี้เราจะไปตัดไฟแล้วก็หาอาหารนะ วันนี้เรานอนก่อน พรุ่งนี้เราก็ ไปตัดฟืนแล้วเราไปหาอาหาร โอ้โหสิงโต สิงโตหรือเสือปะ ไม่ปลอดภัย ต้องไปหาฟืนก่อน ไปหาฟืนไปหาไม้ เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ ก่อน ครับขวนก่อน ไม่พอวะ เราต้องใช้มือตัวเองแบตเลยเท่าไหร่แล้ว เราก็ทำของครับ มันด้วย ขุด ดูด้วยขุดอะไรที่ช้ามากเลย เออได้แล้วเอามาหกอันนะเอาบล็อกน่ะ โอ้เสือเสือ ไม่ใช่ไม่ใช่สิงโตนี่หว่า เราก็ได้มามาแล้วนะครับ ครับเลยครับ หีบหีบเราเราจะมาคัดหีบ หีบหีบ เอาเอากดผิด อุ้ย ของเรามีแค่นี้เหรอวะ โอ้ยทำไมเล่นกากจังวะ อ้าว เราจะไปหาล่าสัตว์กันนะครับ เช้าแล้ว หิวข้าวแล้ว อุ้ยลืมดูเนี่ยว่าหิวข้าวแล้ว มีเวลาแล้ว ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้เลือดเราอาจลดได้นะครับ เราไม่ต้องทำมีดหรอก อันนี้ดีกว่า มาครับ เราหิวข้าวแล้ว ต้องไปหาไก่ก่อน สำหรับที่ซุกหัวนอนก็เสร็จสิ้นแล้วครับเหลืออาหาร ไหนว่าอาหารมันนกไปไหนหมดวะ มาครับอาจโลกอาจจะกว้างนะ ทำไมไม่ค่อยเห็นนก ยังไงมีเนื้อไหมวะ ดูดูดู ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วโอ้ติดมุมพอดี ก็เป็นโชคลาภของเรา มีเนื้อให้กูไหมเนี่ย โอ้โหหิวข้าวแล้วโลได้แล้วครับ งั้นเราไปเผากันดีกว่าครับกินของดิบไม่ดี อืมจะบ้าแล้ว กินอะไรก็ได้แล้วครับใน Minecraft ครับไม่ใช่ชีวิตจริง เรามีไม้เหลือไหมเนี่ย นี่ผมก็อัดนานแล้วนะครับ เดี๋ยวกิน เนื้อสุกก่อน เฮ้ยใช่ไหมวะ โอ้โหครับ อาจจะพัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ยมีบ้านมีอะไร มีไฟมีเนื้อให้กิน ได้แล้วครับเนื้อ กินนะครับ กินนะครับ ครับเราก็เสร็จสิ้นแล้วครับภารกิจแบบซุกหัวนอนแล้วก็อาหารครับ อ่าวันนี้ผมขอจบการอัดแค่นี้นะครับใครที่ชอบก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ